เขาก็ดูลายเขาบอกโอ้โหพี่แดง เปลี่ยนจากเดิมเยอะเขาก็บอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาวะพูดแบบนักเลงเลย บอกเอออยากรู้ใช่ไหม ไปกับพี่แดงสิ แล้วจะรู้หน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักมันหนักมากเจ็ดสิบสามกิโล ก็มีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวแม้กระทั่งเวลาเดินหลังจากที่มารู้จักเอลเคนแล้วเนี่ยได้ซื้อชุดสรีระไปใส่โอ้ยดีมากน้องเพียวสบายมากเลยไม่น่าเชื่อเลยเรื่องปวดหลังปวดเอวปวดไหล่แล้วพวกนี้มันก็หายไปได้ไงก็ไม่ทราบการใส่ชุดสรีระชุดนี้เนี่ย ตอนแรกนึกว่าใส่ลำบาก แต่พอใส่เข้าจริงแล้วเนี่ยสบายมากเลย ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าใส่เลย แล้วสุขภาพเราก็ดีขึ้นตามลำดับ ที่สำคัญคือดีใจมากน้ำหนักลดไปสิบสี่กิโลนะวันนี้เจ็ดสิบสามเหลือหกสิบแล้วก็ถูกใจที่พี่แดงโอ้โหเปลี่ยนจากเดิมเยอะ ปรากฏว่าน้องแหม่มก็ตามมาซื้อเลยน้องแหม่มเดี๋ยวเขาจะพาลูกค้ามาซื้อ ชุดเสร็จละ โฆษณาโดยไม่ได้เงิน